สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามวันนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องวันนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่6มิถุนายน2566พี่น้องเป็นเสาร์ที่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าครึ้มนะพี่น้องฝนก็ลงเม็ดมาเรื่อยๆตลอดเวลาในห้อยเพิ่นก็ ฟ้าวเนี่ยแหละพี่น้องเพราะว่ามันฝ่าฝนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมก่อนสิรับชมงัวงาม เป็นไล่โตไป ก็ฝากบ้านสมหวังวัวงามน้ำแน่ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่เพื่อเป็นกำลังใจในการออกเลาะเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องเลาะชมงัวงามก็ ฝากอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับวันนี้ก็สิคอยทยอย พาชมงัวงามไปสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตราคาไปนำว่าราคางัวโตซ้ำนี่มันสิรับประมาณใด ราคางัวสิเป็นจังไดช่วงนี้นะครับผมสิขึ้นหรือสิลงนะครับผมมาฟังราคากับงัว หอยชาดโตงามพี่น้องของหอยชาดบ้านโน่นคอตำบลขะไดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรได้สองแม่บักใหญ่มาบ่ฮู้ราคาสิเป็นใดไปขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะ งัวลมสวัสดีครับขออนุญาต
สมหวัง Channel
ครับผมห้อยศาสตร์บ้านโน่นคอ
ครับผม
ห้อยศาสตร์ได้มาสองแม่บักใหญ่เนาะ
สายเนื้อครับสายเนื้อ
ท้องบ่แม่นี่ สายเนื้อโอ้สายเนื้อ ตัวนี้เท่าไหร่
37
37สายเนื้อเด้พี่น้อง37ต่อใดโตบักใหญ่พี่น้อง 37,000 พี่น้องป้าโทโตบักใหญ่บ่แม่นโตน้อยพี่น้อง 37,000 สูงได้อยู่150เครื่องดำหางยาวไปตาว่าเพิ่นตีเป็นสายเนื้อ 37,000 ตัวนั้นเลย
27,000ตัวนั้น
27,000 โอ้ 27,000 ต่อรองได้ทั้งสองตัวเพิ่นว่าได้มามื้อนี้อ้าวฝากเบอร์โทรห้อยศาสตร์เนี่ย
080
080 464
464 2612
2612 2แม่บักใหญ่สายเหนือ27 37โอเคเลยต่อรองได้ทุกตัวเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆมันครับผมครับ อย่างต่อพี่น้อง มาเบิ่งที่ทางหนึ่งพี่น้องทางที่ งัวหลายงัวหลายพี่น้องหลายแห้งคือคักพอสมควรนะพี่น้อง แต่ละตัวเบิ่งพี่น้องเพิ่น นี่ไว้มาเบิ่งงัวงามอีกตัวหนึงบ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ขออนุญาตครับผมอันสายเนื้อซ้ำนี่เปิดเท่าไหร่ฮึ
เพิ่นบ่ให้ไหมเดือนนี้ผมห้อง20,000เพิ่นบ่ให้
โอ้ห้องไว้20,000เพิ่นบ่ทันว่าจังได
นี่
เปิดไว้20,000บักผู้สายเนื้อต้นโตก็ดีดี เพิ่นบ่ทันเห็นอยู่ เนาะ
ครับ
โอ้ยราคางัวซุมื้อคือเป็นหายแท้เนาะ
ราคาหัวไหลลงแห้ง
ไหลลงแห้ง อันฝนมาว่าแม่นสิขึ้น ยังไหลอยู่เพิ่นว่ายังไหลลงอยู่
ยังไหลอยู่
20,000แต่ว่าเพิ่นบ่ทันมีผู้ใดว่าจังได อ้าวบ่แม่นตัวน้อยเด้พี่น้องต้นโตดีดีถ้าทางบ้านเพิ่นสนใจถ้าแฟนบ้านสว่างงัวงามสนใจเอาฝากเบอร์โทรนี่ครับ
088
088
110
110
5349
5349เพิ่นมาจาก
จากศิลาราชศรีเกต
ศิลาราชศรีสะเกษ
ครับ
ราชศรีใสพี่น้อง
ครับครับ
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
20,000เพิ่นเปิดไว้ โอ้อ้าวขอบคุณหลายๆหมาน
ครับ
ถ้ามีผู้สนใจโทรมาเด้อ
ครับ
สอบถาม เพิ่มเติมรายละเอียดกับเพิ่นได้ อันมาน้ำกันอยู่บ่นี่ ขออนุญาต
ครับมาน้ำกัน
มาน้ำกันเนาะอันนี้แม่นี่เท่าไหร่
กันเหรอครับ แม่นี่บ่
ครับ
เศร้าเกตครับเปิดไว้
27แม่สาวเด้พี่น้อง
แม่สาวครับ
บ่ทันเต็มเอาไปใส่หญ้าเต็มขึ้นมามันบ่เป็นซ้ำนี่เด้พี่น้องอ้วนขึ้นมานี่ใหญ่จือลือเด้พี่น้องนั่น แม่น้อยถัดไปล่ะ
แม่น้อย15,000
หมื่นหยังก่อ
5,000ครับ
15,000แม่น้อยมาเบิ่งทางพี่น้องแม่น้อย15,000พี่น้อง นี่แม่สาวน้อย15,000แต่ว่าบ่ทันเต็มงัวเพิ่นบ่ทันเต็มทั้งสองตัวพี่น้องแต่ว่าใหญ่อยู่คันอ้วนขึ้นมาใหญ่แม่นี่แฮงใหญ่พี่น้องนี่ตัวนี้มาจากคอกเพิ่นเลย A plus นะครับ A plus มาจากคอกดังเป็นงัว F1 พี่น้อง โอ้ราคางัวพี่น้อง นี่สองแม่ของเพิ่นเพิ่นมานํกันจากทางศิลาราช ราชสีสไล17,000กับ20,000 20,000ยังก่อนนี่27กับ15,000กับ15,000พี่น้องอ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
065
065
709
709
5701
5701พี่น้องสองแม่สาว เป็นตาต่อรองเป็นตาเอาไปเลี้ยงเพราะว่ามันบ่ทันเต็มคันใหญ่ขึ้นมานี่โอ้สุดยอดเลยเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับครับครับผมครับผม
เพิ่นมาจากศิลาราชศรีสะเกษพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ครับผมอ่ะ ย่างต่อมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องอ่ะ หลายอยู่เด้พี่น้องบ่น้อยเด้งัวหลายอยู่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับผม เบิ่งสนามไปนำพี่น้องแชะนะครับผม สนามชื่นแชะเบิ่งบรรยากาศพูดอ่ะ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ อ่ะ ทางนี้สายเหนือหลายเด้พี่น้องทางนี้สายเหนือหลาย เบิ่งบรรยากาศอ่ะ ผ้าเลาะซะเด้พี่น้อง <laughs> ถ้าจังหวะบุ้ยขี้ตม ขี้ตมพี่น้อง ขี้ตมปานนี้บ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง คนก็มาซื้อหลายคนก็มาขายเยอะเด้พี่น้องบ่แม่นน้อยเด้ขนาดบรรยากาศจังซี่ก็ยังมีคนมาหลายพี่น้องก็แสดงว่ายังคึกคักอยู่เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้งัวควายยังคึกคักอยู่นะผมเบิ่งบรรยากาศไปนำแชะปานนี้ก็ยังมีคนมาหลาย ก็แสดงว่านี่แหละครับยังคึกคักอยู่ สวัสดีครับ มาจากไสเนาะครับ พนมไพรร้อยเอ็ดเนาะบุญบั้งไฟใหญ่เพิ่นผ่านไปแล้วเนาะอาทิตย์มื้อหันนี่ฝนตกมาบักใหญ่เลยบุญพนมไพรผ่านไป อันท้องแม่นบ่นี่
บ่ครับ
โอ้บ่ทันท้องสายเนื้อ เพิ่นตีเป็นสายเนื้อบ่
ผมก็ว่าเซิงแล้วผมรู้จัก
โอ้เพิ่นผสมไว้แล้วแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจอยู่ ต้นโตยาวแต่ว่าบ่สูงเป็นงัวบ้านๆเฮาเนาะเปิดเท่าใดซ้ำนี่ราคา
27ครับ
27พี่น้องเปิดไว้27เพิ่นมาจากพนมไพร แม่บักใหญ่แต่ว่าทับไว้แล้วเพิ่นบ่ทันประกันท้อง เอาไปรุ่นเอา27ป้าโถราคางัวพี่น้อง อ้าวถ้ามีผู้สนใจทางบ้านฝากเบอร์โทรหนะครับ
บ่มีครับผม
โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรห้อยหยังฮึ พ่อหยัง
เข้าใจ
พ่อใจจากพนมไพรเนาะเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดายเพิ่นมีโทร27ได้พี่น้องโตซ้ำนี่ผู้ใดสนใจอยู่พนมไพรพ่อใจพนมไพร27เอาขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆครับผมมันมาเด้อให้ได้ขายเด้อเพิ่นบ่มีข้อมูลเบอร์โทรครับขออนุญาตเพิ่น โอ้งามๆเพิ่นนี่ไว้ KPR ค่าย KPR งามอยู่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นผูกไว้พี่น้อง อ่ะอย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ สะดวกให้ข้อมูล อุ้ยขี้ตมซั่นเด้บาดนี้ย่าง โถ หัว เพิ่นกำลังต่อรองมาเบิ่งบรรยากาศการต่อรองกันทางนี้พี่น้อง อ๋อ สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำ
บ่ได้แล้วครับง่วงแม่หมันเบิดนี่
โอ้บ่โอ้ หัวแม่หมันเพิ่นสายเหนือเนาะสายเหนือเพิ่นโตบักใหญ่พี่น้อง เพิ่นได้ขายล่ะ หมานซะบ่หมานแล้วบ่
ครับขายลูกมัน
โอ้ โอ้ขายแต่ลูกมัน
ครับผม
โอ้ยังแม่
ยังแม่ครับ
โอ้โอ้ตายตายงัวใหญ่งัวใหญ่แม่เพิ่นเปิดเท่าไหร่
แม่มันเปิด26ครับ
26ลูกขายไปเท่าไหร่
ลูกขายไป13,900ครับ
13,900ลูกมันซ้ำนี่พี่น้อง13,900เพิ่นขายไว้แล้วยังแม่อยู่26โอ้เพิ่นมาจากไสเหรอ
อำเภอมหาครับ
มหาชนะชัยเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
086
086
0666
0666
191ครับ
191 26เด้อพี่น้องยังแม่มันลูกเพิ่นขายไปแล้ว26เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ตามเบอร์โทร ที่เพิ่นฝากไว้พี่น้องนี่ ให้เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องเพราะว่ามันเข้าไปในบ่ได้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม26 13 900เพิ่นเปิดไว้ นะครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง เอาอย่างต่อ เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว ลุยขี้ตมไปสิพาลุยได้พี่น้องบ้านนี้พาลุยพาลุยตมหลายพี่น้องตมหลายตมเยอะ อ่ะ ยางพาพูดอ่ะตมพี่น้อง ไปอีกโซนหนึ่งพี่น้อง มาอีกโซนโซนนอกบ้านนี้ มาอีกโซนนอก โอ้ยมีทุกสายสายสโลเล่ก็หลายพี่น้องหลายสาย อ่ะพายางมาโซนนี้พี่น้อง อุ้ยแม่บักใหญ่ ต้นโตดี เป็นสายเหนือพี่น้องทางเป็นสายเหนืออ่ะพายางชมเนาะพี่น้องเนาะ พายางชมมาเรื่อยๆ เบิ่งบรรยากาศไปสักพักพี่น้องโอ้ยเบิ่งสายซาโลเลงามงามโตบักใหญ่ บ่ฮู้เพิ่นสะดวกให้ข้อมูลบ่ สายเหล่เด้พี่น้องสายขุน โตบักใหญ่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่บรรยากาศการต่อรอง <laughs> กำลังต่อรองกันพี่น้อง มาเบิ่ง อุ้ย ตัวนี้ของหอยบ่ครับ ขออนุญาตถ่ายทำ แม่แยกลูกมาเนาะใส่ก่อน โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเปิดเท่าใดคือซ้ำนี่ฮึ
29,000
29,000แม่บักใหญ่พี่น้องแยกลูกมา 29,000ร้อยเพิ่นสูง145เพิ่นบ่มีเบอร์โทรแต่ว่าเบิ่งราคาไว้เนาะ29,000แม่นบ่29,000พี่น้องฟังราคางัวแม่บักใหญ่บนแม่หน่อยเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นมาจากไสฮึ กุดชุ่มยโสธรพี่น้อง 29,000 เบิ่งราคาไว้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือราคางัวอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม ย่างต่อพี่น้อง พาพี่น้องย่างเลาะมานะพี่น้องเนาะ ไม่ส้นหนึ่ง สวัสดีครับ เป็นจังไดหมานบ่ห้อยรถ
โอ้ยมันบ่หมานละเดียวนี้
<laughs> เลี้ยงจังไดเลี้ยงงัว น้ำมันคือหลายแท้ ได้ว่านเขาแล้วบ่
เดี๋ยวนี้สูบ3เที่ยแล้ว
อันแต่บ่ทันวานกับบ่มาได้ฝน เพราะวานยังก็เสียจี้ไปวานไหนยังก็น้ำท่วมว่าเป็นทะเล <laughs> จักเสียจังไดอ่ะเปิดเท่าใดแม่นี่
ว่าอยากได้20,000
20,000 กับ 1,000 พี่น้องแม่สาวหน่อยสีนวลๆสีกาบไหลบ้านสว่างงัวงามพามาเบิงงัวบ้านๆเฮา20,000 กับ 1,000 ราคาห้อยรถเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ต่อรองได้อยู่เนาะต่อรองได้อ้วนเด้พี่น้องเพิ่นเลี้ยงจังไดมาอ้วนแต่อยู่หันคือเป็นตาหายเด้ <laughs> อ้าวฝากเบอร์โทรห้อยรถเนี่ย
093
093
492
492
1096
1096พ่อใหญ่เพิ่นไปใส่ล่ะ โอ้พ่อใหญ่อยู่ทางพุ่นอ่ะขอบคุณหลายๆหมานเด้อ20,000 กับ 1,000 ของห้อยรถพี่น้อง งามอยู่เด้นะครับผม20,000 กับ 1,000 เพิ่นเปิดไว้ สายโลสาโลเล่ขออนุญาตครับเปิดเท่าไหร่คือซ้ำนี่คือ เปิดไว้เท่าไหร่
25
25ท้องได้เนาะนี่เนาะ
จังว่าบ่จัก
แต่ว่าท้องอ่างลางอยู่ได้เนาะแม่พันเล่20,000 กับ 5,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
ได้มูล
ทรายมูลยโสธรพี่น้อง เขานี่ธรรมชาติสายเล่มันจะออกมาประมาณนี้งามเอาไปเป็นแม่ของแม่ขายได้เลย 25,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามอยู่เด้ขาวจูนพูนทองดีว่าแม่นม่านล่ะพูดน่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นเพิ่งซื้อมาเพิ่นว่านี่ต้นโตดีอยู่เด้พี่น้องงามอยู่ สายเล่25,000มาจากไซมูนเนาะ ฝากเบอร์โทรนี่ครับถ้ามีผู้สนใจ
บ่มีเบอร์โทร
โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรห้อยหยังฮึ ห้อยหยังฮึ
ห้อยเมา
พอเมาบ้านหยังฮึ
ส่งผู้หวาน
บ้านโศกผักหวานบ้านลุงแสงตัวอยู่หันลุงแสงแม่แดงบ้านโศกผักหวานฮู้เพิ่นอยู่บ่
โอ้โหอยู่แล้ว
ลุงแสงป้าแดงป้ากับลุง เพิ่นเปิดไว้25เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดายเนาะอ่ะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผมเพิ่นมาจากบ้านโศกผักหวานทรายมูล อ่ะนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางเลยพี่น้อง คือคักพอสมควรอยู่พี่น้องขนาดฝนตกฟ้าฝนตกได้นี่ นะฟ้าฝนลง มายืนอยู่ไกลเถอะมันแล้วบ่ ยังบ่ โอ้เอา อ่ะผ้ายางมาพี่น้อง มื้อนี้ตรงนี้สิเป็นร้านค้าแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกเพิ่นบ่มาร้านค้าบ่มานะครับผมอ่ะบ้านสว่างงัวงามคงสิพบพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับผมบ้านสว่างงัวงามสิได้มีกำลังใจพาพี่พาน้องรอชมงัวงามที่ตลาดนัดโคต่างๆพี่น้องนะครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้คงสิพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ